อ่ะเอาละครับ สวัสดีทุกคนนะครับ ก็กลับมาพบกับผมอีกครั้งหนึ่งนะครับ ในไลน์เกมเศรษฐีนะครับ ก็ เกมเศรษฐีมีอัปเดตตัวละครใหม่แล้วนะครับ มาพร้อมสองตัวละครนะครับ แต่ตัวที่แจกเพชรจริงๆเนี่ยมีแค่ตัวเดียวนะครับ เดี๋ยวเรามาดูกันนะครับว่า มีตัวอะไรกันบ้างนะครับที่มาใหม่นะครับ อ่ะอันนี้ อันนี้ผมเปลี่ยนโทรศัพท์ใหม่นะ พอดีผม มาลองทดสอบอัดหน้าจอเฉยๆนะครับ อ่าเดี๋ยวเราไปดูกันนะครับ มาพร้อมสองตัวนะครับ ก็คือชื่อนักรบแคนแนนนะครับ แล้วก็ดาร์กจิ้งจอกสาวจิฮิโร่นะครับ เรามาดูที่นักรบแคนแนนกันก่อนนะครับ สำหรับนักรบแคนแนนคุ้มเต๋าผมว่า น้อยนะ แค่แปดสิบเอ็ดเองสู้สู้ไอตัวคีโอพัตตาไม่ได้หรือคีโอพัตตามันเยอะกว่านะครับ สำหรับนักรบแคนแนนนะครับ สำหรับนักรบแคนแนนนะครับ จี้ติดตัวนะครับก็คือเมื่อสร้างครบสามหลังโอกาส ยี่สิบเก้าเปอร์เซ็นต์ ไปยังจุดสตาร์ทนะครับ ที่จริงความสามารถเนี้ย มันอยู่ใน skill ของ Dark Cannon Dark Cannon มัน มัน ยี่สิบแปดเปอร์เซ็นต์ แต่ของนักรบแคนแนนเนี่ยมัน ยี่สิบเก้าเปอร์เซ็นต์ คือเปอร์เซ็นต์ต่างกัน หนึ่งเปอร์เซ็นต์ นะครับ ส่วน skill นะครับ skill ก็คือเมื่อผ่านจุดสตาร์ทนะครับ จะมีโอกาส ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับ ที่เพิ่มค่าผ่านทาง หนึ่ง ในพื้นที่คูณ สอง ซึ่งความสามารถเนี่ยเหมือนกับตัวแดเนียลเลยนะครับ แต่ต่างตรงที่คือ เอ้ย เหมือนกันนี่หว่า เออ เออ คือเหมือนกัน แต่ถ้าเป็น อี เจ เอฟ เนี่ย อี เจ เอฟ มัน แปดสิบเปอร์เซ็นต์ แต่เป็นคูณสี่นะครับ ก็ถ้าถามว่านักรบแคนแนนเนี่ยดีไหม มัน มันก็ประมาณกลางๆนะ กลางๆ ประมาณกลางๆ แต่ถ้าคนที่เป็น เพราะว่าตัวละครตัวเนี้ยมันเอาไว้เหมาะสำหรับผู้เล่นหน้าใหม่อะนะครับ เปอร์เซ็นต์ ยี่สิบเก้าเปอร์เซ็นต์ เนี่ย ผมว่าเปอร์เซ็นต์ก็ น่าจะเยอะอยู่นะนะครับ ก็คือเยอะ เยอะกว่า Dark Cannon อีกอะ Dark Cannon มัน ยี่สิบแปดเปอร์เซ็นต์ นะครับ อ่ะ เราไปดูอีกตัวหนึ่งนะครับ อีกตัวหนึ่งนะครับ ชื่อ ชื่อว่า ดาร์กจิ้งจอกสาวจีฮิโร่นะครับ อันนี้ควบคุมลูกเต๋า แปดสิบสี่ ก็ ก็ประมาณ ก็ ก็ถือว่าเยอะอยู่นะนะครับ ส่วนจี้ติดตัวนะครับ จี้ติดตัวนี่เมื่อถึงพื้นที่ของฉันหรือทีมของฉันเนี่ย โอกาส สามสิบห้าเปอร์เซ็นต์ สร้างเพิ่มอีกหนึ่ง หนึ่งอาคารฟรีนะครับ สร้างแลนด์มาร์คหากมีอาคารสามหลังนะครับ ก็ สำหรับจี้ติดตัวเนี่ยความหมายของจี้เนี่ยก็คือ เมื่อเราทอยไปตกพื้นที่ของของเราหรือของทีมของเราเนี่ยหรือเราบินมาตกเมืองเราเนี่ยถ้าจี้นี้ติดเนี่ย เราสามารถสร้างเพิ่มหนึ่งหลังได้ฟรีโดยไม่เสียตังค์นะครับแต่ถ้าในกรณีที่มันเป็นสามหลังอยู่แล้วเนี่ย มันก็จะเป็น แลนด์มาร์คเลยที่จริงมันเป็นเรื่องปกติอยู่แล้วครับที่สามหลังเวลาเราไปซื้อทับเนี่ยมันเป็นแลนด์มาร์คอยู่แล้วเนี่ยมันมันเป็นเรื่องธรรมดานะครับแต่อันเนี้ยมันสร้างฟรีไงมันไม่ต้องเสียตังค์นะครับ ส่วน skill นะครับ skill เนี่ยเมื่อถึงพื้นที่ของฉันหรือของทีมทีมของฉันเนี่ยจะมีโอกาส ยี่สิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์ ไปเที่ยวรอบโลก นะครับก็คือ skill เนี้ยเหมือนกับคล้ายๆของ ของ เอเรียวป่ะที่ตกพื้นที่ตัวเองแล้วมีโอกาสเที่ยวรอบโลกอะนะครับอันนี้ ยี่สิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์ ซึ่ง skill เนี้ยไม่ใช่ skill ทีมนะครับเพราะว่าตรงโลโก้มันเขียนคำว่า skill ไม่ได้เขียนว่าทีมถ้าเขียนว่าทีมเนี่ยแสดงว่าแสดงว่าเป็น skill ทีมนะครับ ดาร์กจิ้งจอกสาวจิฮิโร่ผมว่าถามว่าในความคิดเห็นเนี่ยมันดีไหมตัวเนี้ย ผมว่า ประมาณกลางๆไม่ถือว่าดีมากนะตัวเนี้ยเพราะว่า โดยเฉพาะจี้ติดตัวเนี่ยผมว่าไม่ค่อยดีเลย จี้ติดตัวเนี่ยผมว่าผมว่าจิ้งจอกสาวจิฮิโร่ยังเก่งกว่านะ แต่แบบ dark เนี่ยผมว่ามันมันกลางๆผมว่าไม่ไม่ค่อยเก่งมากอะจริง แต่ก็ขึ้นอยู่กับวิจารณญาณของเพื่อนๆนะว่าคิดว่ามันดีหรือเปล่าก็ขึ้นอยู่กับ การวิจารณญาณของเพื่อนๆนะครับอ่ะเรามาดูวิธีหาบ้างครับ วิธีหานี่คือ ไม่รู้ว่าจะยากหรือง่ายดีอะเรามาดูที่อีเวนต์กิจกรรมกันเลยนะครับ อ่ะกิจกรรมตัวละครนะครับนี่ครับมันก็จะให้สะสมพวกการ์ดไอเนี่ยเนี่ยเขาเรียกว่าการ์ดเงาของนักรบแคนแนนรู้สึกว่าเงาเนี้ยผมว่าน่าจะได้จากการ login เข้าเกมป่ะอันนี้ผมต้องรอหลังสี่ทุ่มนะครับหลังสี่ทุ่มเดี๋ยวผมจะลองเข้าเกมดูนะครับว่ามันแจกหรือเปล่าถ้ามันแจกแสดงว่าเราก็ต้อง login เข้าเกมทุกวันนะครับ นี่ อ่าแล้วก็นักรบแคนแนนเนี่ยรู้สึกว่าถ้าเกิดเก็บครบ กี่ใบนะ อ่าน่าจะประมาณห้าใบนะครับต้องเก็บให้ครบห้าใบแล้วก็แลกเป็นนักรบแคนแนนได้นะครับแล้วก็เมื่อได้นักรบแคนแนนเนี่ย เราก็จะได้เราก็เอามาแลกนี้ได้นะครับก็คือเป็นเงา เงาของดาร์กจิ้งจอกสาวจิฮิโร่นะครับถามว่าเอามาทำอะไรได้เดี๋ยวเราไปที่ดูที่อีเวนต์รวมครับ อ่ะเราไปดูที่ตรงนี้อีกทีหนึ่งนะครับแล้วก็เข้าไปที่รวมนะครับ เนี่ยครับนำเงา A บวกไปรวมกับ A บวกอะไรก็ได้ มันจะ random สุ่มนะครับ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด random หนึ่งในแปดครับ ก็คือถ้าเพื่อนๆอยากได้ดาร์กจิ้งจอกสาวจิฮิโร่เนี่ย ต้องลุ้นหนึ่งในแปดครับ ถือว่ายากไหม ผมว่ายากนะ เพื่อนๆจำอีเวนต์ จิ้งจอกชุดเอชุดว่ายน้ำได้ไหมครับจิ้งเอชุดจิ้งจอกสาวจิฮิโร่ชุดว่ายน้ำอ่ะจิฮิโร่ชุดว่ายน้ำอ่ะ โหต้องมาลุ้นหนึ่งในสิบอ่ะ เพื่อนๆจำได้ไหมครับ ที่เปิดลูกบาศก์ในตำนานอ่ะ น่าจะลูกบาศก์ในตำนานนะวันนั้นอ่ะ โอ้โห บางคนอ่ะ ดวงดีก็ได้ไปนะ รวมสุ่มหนึ่งในแปดเนี่ย อันนี้เป็นหนึ่งในแปดนะครับ ก็คือถ้าใครอยากได้ตัวดาร์กจิ้งจอกสาวเนี่ย ก็ต้องลุ้นหนึ่งในแปดนะครับ ก็คือนำเงา A บวกเนี่ย ไปรวมกับ A บวกอะไรก็ได้ ถ้าเพื่อนๆได้เงาแล้ว พอรวมครั้งแรก ถ้าเพื่อนๆไม่ได้ ถามว่าแล้วเราจะหาแล้วเราจะหาเงา A บวกจากไหนมาได้อีก อ่ะ เดี๋ยวขอลองออกเข้าใหม่นะครับ เมื่อกี้ รูปมันหายไปแล้ว เดี๋ยวออกเข้าใหม่นะครับ เนี่ยครับ ก็คือถ้าเพื่อนๆมีเงา คลาส A เนี่ย เป็นเงาดาร์กจิ้งจอกสาวเนี่ย เงา A ไปรวมกับ A อะไรก็ได้ แล้วก็เราก็จะได้เงาเป็น A บวกมา แล้วก็ค่อยนำ A บวกเนี่ยไปรวมกับ A บวกอะไรก็ได้อีกทีหนึ่งนะครับ ถือว่าอีเวนต์เนี้ยเป็นอีเวนต์ที่ แดกทองโคตรๆเลยครับ เอาจริงๆนะ เป็นอีเวนต์ที่ แดกทองจริงๆ ขอบอกนะครับว่าใครที่มีทองไม่เยอะพอเนี่ย ผมว่าทำอีเวนต์นี้ไม่ได้แน่นอนอ่ะ จริงๆนะครับ อย่างของผมเนี่ยทองเหลือล้านสามผมว่า ผมว่าหมดแน่นอนอ่ะนะครับ ก็เดี๋ยวผมขอพิจารณาอีกทีนึงนะครับว่าผมจะทำไหมอีเวนต์เนี้ย ผมอาจจะลองทำสักหน่อยนะ อาจจะรวมแค่ครั้งเดียวพอ ถ้าไม่ได้ก็คือไม่ได้ครับ ผมผมไม่ง้ออยู่แล้วนะครับ คือไม่ได้ก็คือไม่ได้นะครับ อ่ะ ไม่มีอะไรแล้วเนาะนะครับ เรามาดูอีเวนต์เล่นกันสักหน่อยครับ อ่า อีเวนต์เล่นนะครับ ชนะ triple นะครับ แจกไอ้นี่ด้วยนะ แจกชุดการ์ดพรีเมียมนะครับ ชนะลายแจกเงาของนักรบแคนแนน A นะครับ เนี่ยเงาอันเนี้ยเนี่ยนะครับ ชนะลายก็เอาไปหนึ่งใบนะครับ นี่รางวัลเล่นก็ตามนี้เลยเนาะ ซึ่งเดี๋ยวหลังสี่ทุ่มเนี่ย เดี๋ยวผมจะลองเข้าเกมดูอีกทีนึงนะครับ ว่ามันแจกเงาหรือเปล่า ถ้ามันไม่แจกเนี่ย ก็แสดงว่าน่าจะหาจากแพ็กการ์ดอะไรเนี่ยแหละ แต่ก็ต้องรอดูตอนหลังสี่ทุ่มนะครับ อ่ะ เอาไว้เท่านี้กันนะครับสำหรับรีวิวอีเวนต์ประจำวันนี้นะครับ ก็เอาไว้พบกันใหม่ในคลิปหน้านะครับ สวัสดีครับ